อยากมีรายได้นะครับ บางทีต้องขายไอเดียด้วยนะครับ เราจะไปขายแรงหรือใช้กำลังอย่างเดียวก็ไม่ได้ บางทีมันต้องใช้ไอเดียไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องมอสเบียร์พาเที่ยวพาเลาะนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูไอเดียการทำเกษตรแบบผสมผสานที่สวนนะครับ พร้อมกับ พาเดินชมสวนแบบชิลๆนะครับ ชิลๆสบายๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาเดินชมสวนกันนะครับ วันนี้ผมจะเน้น เดินเลาะเดินชมที่สวนนะครับ อันนี้เป็นมะละกอต้นเตี้ยชุมแพนะครับ ตอนนี้ก็ออกลูกดกนะฮะ ผมรอผลสุก แล้วก็เก็บเมล็ดส่งลูกค้านะครับ ผมปล่อยให้สุกนะฮะมะละกอก็ กำลังสุกเลยนะฮะออกลูกค่อนข้างดกดี เล็กๆกระทัดรัดและก็สวยงามนะครับสำหรับมะละกอเตี้ยชุมแพนะฮะมะพร้าวก็กำลังออกลูกนะครับสำหรับต้นที่ปลูกก่อน อันนี้ต้นกล้ามะละกอนะครับ ต้นเตี้ยชุมแพนะครับ ส่วนนี้เป็นโซนผักสวนครัวนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำนะครับจุดชมวิวที่ผมไว้จิบกาแฟช่วงเช้านะครับ ก็จะมา เดินชมสวนแล้วก็ จะจิบกาแฟตรงนี้จุดนี้นะในช่วงเช้าๆนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยนึงนะครับ ถ้าเกิดฝนตกเนี่ยเดี๋ยวเราต้องรีบกลับนะครับ <laughs> ต้องรีบเดินกลับเข้าตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องมะละกอหน่อยนึงนะครับมะละกอเตี้ยชุมแพนะครับ เห็นต้นเล็กๆแบบนี้คือเขาเตี้ยโดยสายพันธุ์นะครับ เขาเตี้ยโดยสายพันธุ์คือต้นเขาเตี้ยแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เทคนิคการปลูกก็ไม่ยากนะครับ เทคนิคการปลูกมะละกอเตี้ยชุมแพไม่ยาก ปลูกเท่านี้เลย ไม่ต้องลงลึกนะครับ ไม่ต้องเอาดินไปถมโคนอะไรให้มันลึก นะสาเหตุทำไมที่ไม่ปลูกลึกครับ คือรากต้นไม้เนี่ยบางทีถ้า มันถมดินลึกเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เหมือนกับมันอึดอัดนะเหมือนกับเราเอาดินมาถมคอเราไว้เราหายใจไม่ค่อยออกอึดอัดนะรากก็เดินลำบาก ถ้าเราปลูกรากปลูกไว้ลอยๆแบบนี้ มันก็ไม่ลอยนะ มันพอดีเพียงดินเลยนะครับ นะดูสังเกตดูเพียงดิน ถ้าลักษณะนี้เนี่ย มันจะทำให้รากเขาเดินดีกว่า และอีกอย่างคือดินเขาไม่อุ้มน้ำเขาก็ รากเขาไม่เน่านะครับ ต้นไม่เปื่อยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ปลูกมะละกอต้นเตี้ยชุมแพคืออย่าปลูกในพื้นที่ ที่มีน้ำขังหรือว่าน้ำแฉะจนเกินไปนะมันจะทำให้รากเขาเน่า แล้วก็รากเขาเปื่อยนะครับ ที่น้ำก็ต้อง สามารถที่จะซึมออกเองได้ตามธรรมชาตินะครับ ระยะห่างผมปลูกไม่ได้ห่างมากนะครับ ผมปลูกระยะห่างแค่1.50 เมตรนะครับ คือต้นเขาเตี้ยนะครับ ก็คือระยะใบให้เขาชนกันพอเวลาเขาโตนะถ้าเราปลูกห่างมากเกินไปมันก็เปลืองพื้นที่ ผมก็เลยไม่ได้ปลูกห่างมากนะผมให้สังเกตให้ดูระยะนะครับ ก็เอาพอดีใบถึงกันก็พอนะถ้าแบบนี้เห็นไหมก็ยังห่างไปอยู่นะครับ ก็คือมันจะเป็นพื้นที่โล่งๆตรงนี้นะฮะ ถ้าแบบนี้พอดีนะฮะจุดนี้พอดี คือระยะประมาณ1.50 เมตรนี่ใบเขาถึงกันพอดีนะครับ เขาจะไม่แย่งอาหารกันแล้วก็ไม่แย่งแดดกันด้วยนะฮะสารอาหารจากดินก็พอดีไม่แย่งกันนะ นี่คือระยะที่พอดีนะครับ นะเห็นไหมจุดนี้ก็จะห่างไปก็ต้องมีอีกหนึ่งต้นก็กำลังดีนะครับ ก็ค่อยปลูกเสริมไปนะครับ ต้นไหนที่ ว่างอะไรแบบนี้ ก็ ผมทยอยปลูกเพราะว่าช่วงนี้ต้นฝนนะครับ ก็ทยอยปลูกเหมือนปีที่แล้วเราปลูกก็ ปลูกช่วงหน้าฝนจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่า หนึ่งก็คือด้วยความที่เป็นน้ำธรรมชาติเนาะฝนตกอะไรแบบนี้ มันก็ทำให้ต้นไม้เราโตได้ดีกว่านะครับ ผมก็เลยเน้นปลูกช่วงต้นฝนนะฮะเห็นไหมสังเกตดูมันต้นเล็กๆนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าผ่านไปอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ย มันจะโตแค่ไหนนะครับ คือต้นไม้สำหรับต้นกล้ามะละกอเนี่ย ก็บอกไว้ก่อนนะครับ ปลูกช่วงแรกๆผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ คือผมปลูกลงดิน 100% ไม่มี เรื่องของ ปุ๋ยคงปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีไม่มีนะ ผมจะผ่านไปสัก1อาทิตย์2อาทิตย์หรือ1 ถึง 2สัปดาห์ผมค่อยมาให้ปุ๋ยคอกนะฮะให้ปุ๋ยทีหนึ่งคือให้รากเขาติดก่อนนะ ให้รากเขา ติดก่อน เราค่อยเติมเรื่องของ ปุ๋ยเข้าไปนะครับ เป็นการเสริมเข้าไปนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ปลูกผมปลูกสลับไปเรื่อยๆนะ จริงๆผมปลูกต้นไม้ระยะไม้ละ ปลูกไม้หลายอย่างนะ ก็ปลูกสลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ สังเกตดูตอนนี้ก็ให้ปุ๋ยคอกนะครับ ก็ออกลูกดีนะฮะก็โอเคนะ ต้นเตี้ยๆแบบนี้นะสูงเท่าเอวนะครับ ก็ออกลูกดีนะฮะ ก็ปลูกสลับกับต้นมะพร้าวแบบนี้นะครับ ก็ปลูกสลับกับต้นมะพร้าวไปนะ จุดไหนที่ผมยังไม่ได้ปลูกผมก็ปลูกนะเนี่ยเห็นไหม จุดนี้ยังไม่ได้ปลูกผมก็ปลูกสลับกับต้นมะพร้าวไป ปลูกในพื้นที่ว่างนะครับ เนี่ย ผมก็ปลูกเล่นไปเรื่อยๆนะปลูกไปเรื่อยๆนะ สลับไปตรงไหนว่างก็ปลูกระยะ1.50 เมตร ปลูกสลับกับต้นกล้วยนี่แหละนะอันนี้ปลูกสลับกับกล้วยไปนะครับ เห็นไหมนะฮะก็ปลูกไปเรื่อยๆแล้วค่อยดู เวลามันโตมันก็จะมีความสวยงามนะ ยังปลูกไม่เสร็จนะ คือ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆทำไปค่อยๆปลูกค่อยๆเติมค่อยๆเสริมไปนะค่อยปลูกค่อยไป ปลูกมาถึงนี้จุดนี้ยังไม่ได้ปลูกก็ค่อยๆปลูกเสริมไป ผมจะปลูกรอบทั้งหมดเลยนะฮะที่สวนนะครับ สำหรับมะละกอเตี้ยชุมแพนะครับ ก็ออกลูกดีนะฮะต้นเล็กๆเตี้ยๆก็ออกลูกได้ดีเลยนะครับ นะก็ออกลูกได้ดี ก็โอเคนะ ครับ แล้วทีนี้ทำไมผมวางไอเดียไว้แบบนี้ครับ ก็ ด้วยความที่ว่า ผมต้องการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ จริงๆเนี่ยผมเล่นมะพร้าวอยู่แล้ว จะปลูกมะพร้าวน้ำหอม ก็เผื่อมันจะมีรายได้ก็ใช้เวลานะครับมะพร้าวน้ำหอม 3 ปี 4 ปี ซึ่งก็อย่างที่เคยบอกไปว่า มันรอไม่ได้นะครับ แล้ว ก็เลยลงมามีไอเดียก็เลยลง มะละกอนะมะละกอที่ลงก็คือ ไม่ต้องการความสูงของต้นมะละกอเยอะก็เลยเน้นเป็นมะละกอต้นเตี้ยได้พันธุ์เตี้ยชุมแพมานะครับก็เลยปลูกมะละกอ นะครับเพราะว่าผ่านไป3 ปีมะละกอตายเนี่ยผมก็มะพร้าวออกลูกพอดีก็เราก็เล่นมะพร้าวต่อเลยนะฮะสังเกตดูมะพร้าวก็เรียงไปแบบนี้ แล้วก็มีริมบ่อด้วยมะพร้าว นะ ตรงนี้ข้างข้างข้างๆก็เป็นทุ่งนานะครับมีน้ำมีอะไรขัง คือมะพร้าวเนี่ยถ้าเกิดเขาโตเขาก็รากเขาก็ไปดูดซึมน้ำได้ตามธรรมชาตินะครับมันก็ ดีอย่างหนึ่งคือข้างบ่อ ข้างที่ก็มีน้ำ นะรากเขาก็จะเดินไปดูดซึมน้ำได้เองนะครับ มะละกอกำลังจะสุกนะครับโอ้โหลูกโตๆเลยนะฮะ สวยงามมากนะครับ กำลังสุกนะฮะกำลังจะสุก ลูกใหญ่ๆโตๆเลยนะครับมะละกอ แบบลูกใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ลูกใหญ่แบบนี้เนี่ย เมล็ดก็ 300-400 เมล็ดนะครับลูกหนึ่ง ขายเมล็ดละบาทนะเมล็ดพันธุ์มะละกอผมได้มะละกอลูกนี้ก็น่าจะได้กำไรอยู่ที่400 บาทโดยประมาณนะ300-400 บาทต่อลูก นะครับก็ส่งขายให้กับเพื่อนๆทาง ช่อง YouTube นี่แหละที่ทักมาซื้อกันนะเยอะเลยนะครับขายเมล็ดละบาทซองละ100รวมค่าส่ง40 บาทรวมเป็น140 บาทต่อ1ซองนะครับ ถ้า5ซองก็540 บาทต่อ1ซองนะครับค่าส่ง40 บาทเหมือนเดิมถ้า10ซองก็ 1,000 กับ40 บาทนะครับ ต่อ10ซองก็1,000เมล็ดโดยประมาณนะครับ ตอนนี้ยอดขายมะละกอ นะครับวันหนึ่งก็ 3-4 พันบาทนะครับบางวันก็ 5,000 บาท ก็โอเคนะต่อวันนะครับเดือนหนึ่งก็ได้หลักแสนกว่าๆนะครับ ก็พออยู่ได้สำคัญตรงนี้คือสุกไม่ทัน มะละกอสุกไม่ทันนะครับ ก็เลยรับออเดอร์ค่อนข้างน้อยนะครับผมรับออเดอร์น้อยแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะสั่งเมล็ดพันธุ์มะละกอก็ รอประมาณ 20-30 วันนะครับในช่วงนี้ผมจะเคลียร์ชุดแรกให้เสร็จก่อนพรุ่งนี้จะส่งอีกชุดหนึ่งนะครับที่ค้างลูกค้าอยู่ก็ประมาณ10 กว่าวันแล้วที่ยังไม่ได้ส่งของเพราะต้องรอมะละกอสุกแล้วก็ ตากเมล็ดให้แห้ง นะครับผึ่งร่มผึ่งแดดผึ่งลมอะไรแบบนี้ให้แห้งเสร็จสมบูรณ์ก็ค่อยส่ง คือถ้ามันไม่ แห้งสนิทหรือว่ามันไม่พร้อมส่งเนี่ยผมก็จะไม่ให้ส่งนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสเน่านะถ้าเรารีบเกินไปนะครับเพราะนั้นเราต้องรอนะลูกค้าที่ โอนจองคิวมาก็เดี๋ยวผมทยอยส่งให้ครบนะครับที่มาติดตามที่ช่องด้วยนะฮะก็ทยอยส่งกันไปนะครับ เนี่ย ก็หรือถ้าสนใจอยากจะจองเมล็ดพันธุ์มะละกอก็จองได้นะครับทักมาทาง ID Line ผมได้ที่ 099 351 4168 นะครับ 099 351 4168 นะครับ เนี่ยผมเดินดูเนี่ยไม่ได้เดินดูอะไรนะผมดูพื้นที่ผมจะปลูกมะละกอเพิ่มเนี่ยจุดว่างๆแบบนี้นะครับก็ได้หนึ่งต้นเลยเนี่ย นะผมจะลงมะละกอรอบไปเลยเนี่ยเห็นไหม ว่างๆแบบนี้ก็จะปลูกไปเรื่อยๆนะจุดไหนที่พอลงได้ผมจะลงเป็นแนวเป็นแนวเป็นแนวให้มันสวย นะคือมันได้ความสวยงามด้วยนะคุณผู้ชมคือเวลาทำไปแล้วเราวางไอเดียไป เราเดินเลาะชมสวนเนี่ยไม่ได้เดินเลาะเฉยๆนะผมก็วางไอเดียให้มันมีพื้นที่ว่างจะปลูกอะไรดีที่มันไม่แย่งอาหารกันเยอะอะไรแบบนี้เขาปลูกได้ก็ปลูกซึ่งมะละกอต้นเตี้ยมันก็ไม่ได้ไปบดบังอะไรเยอะนะครับ นะมันก็ เป็นต้นเล็กๆอะไรแบบนี้ก็ปลูกได้ก็ปลูกนะพื้นที่ตรงไหนว่างก็ปลูก ต้นไหนที่ไม่แข็งแรงแล้วก็ตัดทิ้งก็ปลูกแทนได้นะครับก็จะ วางไอเดียประมาณนี้นะครับวางแผนวางไอเดียเวลาเดินชมสวนเนี่ย มันจะมีไอเดียปิ๊งขึ้นมาทันทีเลยว่าเฮ้ยมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรแบบนี้เห็นไหม สังเกตมะละกอที่ปลูกก็สลับกับต้นมะพร้าวไปแบบนี้ ก็เป็นแนวไปจนถึงท้ายสวนนะครับ ก็ อันนี้ก็จะลงเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับที่แปลงนี้พื้นที่4 ไร่นะครับ ก็จะลงเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนึงนะครับเพราะว่าผมใช้มือ ถือแล้วก็เดินถ่ายไปเรื่อยๆนะครับเป็นการเดินชมสวนนะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะ สังเกตมะพร้าวมะละกอนะฮะ มะพร้าวมะละกอนะครับก็มีเริ่มใกล้สุก นะเริ่มเหลืองๆแล้วนะ เริ่มเหลืองๆแล้ว เหมือนผมรีบเร่งเดินเพราะว่าต้องหนีฝนด้วยตอนแรกคิดว่าเขาจะตายแล้วต้นนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะรอดไหมนะครับต้องดู ตรงใจกลางเหมือนใบนี้มาเขียวอยู่ อันนี้ผมขุดมาปลูกนะเดี๋ยวผมดูอาการก่อนว่าจะรอดไม่รอดนะ ก็ดูฝนนี้แหละถ้าไม่รอดก็จะเปลี่ยนต้นใหม่ใส่แทนมะพร้าวคือปลูกขุดมาปลูกจากแปลงอื่น มะละกอ นะครับ จริงใบมะละกอเนี่ยเราสามารถเด็ดได้นะเดี๋ยวเด็ดให้ดู ถ้าเราอยากให้มะละกอลูกดกนะครับ อันนี้มันไปเลี้ยงใบเกินไปแล้วทำให้ เลี้ยงใบเกินไปก็ ทำให้ ลำต้นเขาไปเลี้ยงใบแล้วลูกเขาจะไม่แข็งแรงนะครับแล้วก็เด็ดออกบ้าง ให้มีความพอดีนะครับ นะ อันนี้ ทำสดเลยนะครับคลิปสดไม่ตัดนะฮะ ถ้าเด็ดตั้งแต่แรกนะ ลูกเขาจะดกกว่านี้นะลูกเขาไม่มีพื้นที่ออกเลยนะ เอาไปแบบนี้เลย นะก็เด็ดแบบนี้เลยนะครับ ส่วนใบนะครับผมไม่ได้ทิ้งไหนนะฮะผมทิ้งลงสระ เป็นอาหารปลานะครับ เนี่ยใบแบบนี้ ก็จะไปทิ้งที่สระให้เป็นอาหารปลานะครับ ก็จะได้ประโยชน์หลายทางนะครับ คือปลากินพืชนะครับ ปลากินพืช อะไรที่เป็นใบไม้ที่เป็นผักที่มันกินได้มันก็จะกิน เหมือนเนี่ย เหมือนน้ำขึ้นนะ ผักบุ้งริมสระพวกนี้ไปหมดเลยปลา น้ำขึ้นปลาก็มากินผักบุ้งเนาะ เหลือแค่บนบกที่มันขึ้นไม่ได้นะ เนี่ยนะฮะ ก็นี่เป็นบ่อนะครับ เนี่ยปลาก็กำลังออกลูกนะ ตัวเล็กๆเนี่ย ออกลูกนะครับ หน้าฝนแบบนี้ วางไข่ออกลูก ก็โยนให้ปลากินไปเลยนะครับ ก็ทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะ ว่างก็ทำนะครับ เหนื่อยก็พัก ก็ทำเล่นไปเรื่อยๆ ปลูกเล่นไปเรื่อยๆ ที่สวนนะครับ ก็ผักสวนครัวก็ยังมีนะครับ นี่เป็นกะเพรา กะเพรานี่กินบ่อยนะที่บ้าน ก็เลยปลูกกะเพราไว้นะ กะเพราเขียว กะเพราแดงนะครับ มีพริกด้วยนะฮะ เนี่ย อันนี้บ่อนี่ผมมีอยู่แล้วนะ พวกท่อพวกอะไรพวกนี้ผมของเก่าที่ผมเหลือใช้ ผมก็มาเก็บมาใช้เฉยๆนะ ท่านใดที่ไม่มีบ่อแบบนี้ก็ไม่ต้องไปซื้อนะ มันวงหนึ่งก็หลายตังค์เหมือนกันนะ 80 บาท 100 อะไรแบบนี้ แล้วแต่ขนาดความใหญ่ วงเล็กก็ 50 80 100 อะไรแบบนี้ คือผมใช้ของที่ผมมีอยู่แล้วมาให้เกิดประโยชน์เฉยๆนะครับ ก็เลยอ่ะมาวางไอเดียไว้ เราก็เอาบ่อมาใช้ได้นะ มันก็ดูแลง่ายนะ เรารดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยมันก็ดูแลง่าย ถ้าเราใช้บ่อนะครับ นี่หน้าฝนหญ้าเริ่มมานะ มันก็ได้ดูแลเรื่องหญ้าเรื่องวัชพืชด้วยนะครับ มะนาวก็กำลังออกดอกออกลูกนะครับ กำลังดีเลยที่ผมจะตอนมะนาวอยู่นะครับ เริ่มจะทำเรื่องตอนมะนาว อันนี้เป็นมะนาวไร้เมล็ดนะ มะนาวไร้เมล็ดดีมากเลยนะครับ เมล็ดไม่มี เวลาบีบนี่น้ำอร่อยมาก เปรี้ยวแบบเปรี้ยวอร่อย ใส่ส้มตำนี่สุดยอดเลยนะครับ มะนาว เดี๋ยวจะตอนกิ่งขายอยู่นะฮะ สำหรับมะนาวนะครับ ดีมาก เดี๋ยวผมมาให้ลูกเขาโตเต็มวัยเต็มที่ผมจะมาโชว์อยู่มะนาว เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูกัน เนี่ยมะละกอโซนด้านนี้ผมก็ปลูกแถวเรียงไปเลย ระยะเมตร 50 ต่อต้นนะครับมะละกอ ถ้ามันขึ้นโตขึ้นเนี่ยสวยนะ ฝั่งนี้ก็ปลูกนะ คือพื้นที่ผมว่างไม่ได้นะครับ พื้นที่ว่างไม่ได้ ถ้าว่างมีปลูก ถ้าว่างคือปลูกนะ ตรงไหนว่างปลูก ตรงไหนว่างไม่ได้ปลูก ปลูก ปลูก ปลูกทดแทนไปเรื่อยๆนะ เนี่ยต้นไหนไม่ได้ว่างไม่ได้เลยปลูกอย่างเดียวนะ ผมมาเพื่อปลูกอย่างเดียวนะครับ ก็นะคนรักสวนเนาะก็ทำไงได้เนาะ เนี่ย <laughs> ว่างไม่ได้ปลูกแล้ว ปลูกนะ ว่างไม่ได้ปลูกเลย ปลูกไปปลูกกันไปนะ ว่ากันไป ไม่น่าตายนะเนี่ยปลูกมาวันตั้งแต่เมื่อวานนี้ปลูกต้นกล้าพวกนี้เมื่อวานปลูก ฝนมาพอดีก็โอเคนะไม่น่าจะตายนะ ไม่เฉาด้วยนะสังเกตลำต้นเขาก็ยังแข็งแรงดีอยู่ด้วยความที่ว่ามันแดดมันไม่จัดด้วยนะ ก็เลยโอเคเลยนะ เป็นโอกาสดีเลยต้นฝนแบบนี้นะครับมาปลูกเรื่องของ มะละกอนะครับคุณผู้ชม เนี่ยเห็นไหม ก็จะประมาณนี้ปลูกอย่างเดียวเลยนะครับ ปลูกเรียงไปเรื่อยๆนะ ปลูกเรียงไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนะเดี๋ยวให้ดูจุดนี้ ก็ลองนึกภาพดูนะถ้ามะละกอขึ้นเนี่ยผมว่าผมแทบเดินไม่ได้แล้วตรงนี้ <laughs> ผมจะเอาตรงไหนไว้เดินเอาไม่เป็นไร ก็ค่อยๆเดินเลาะๆแลๆไปนะ รดน้ำอะไรไปแบบนี้นะครับ นี่เป็นไอเดียการทำสวนนะครับที่หยิบมาฝากเพื่อนๆกันว่าสำหรับใครที่สนใจอยากจะทำสวนเนี่ยก็เอาไปปรับใช้ได้นะเอาต้นไม้ใหญ่ดูแลไม้เล็กนะฮะระยะห่างในการปลูกไม้แต่ละอย่างก็ ไม่เหมือนกันนะครับ ระยะห่างในการปลูกมะพร้าวก็5 เมตร ถึง6 เมตรนะครับ ถ้า4 เมตรอาจจะใกล้เกินไปนะครับก็ต้อง5 เมตรให้ดีก็6 เมตรไปเลยนะครับ ใบเขาจะได้ไม่เกยกันไม่เกินกันมาให้เอาแค่ใบเขาชนกันเวลาเขาโตนะครับ สำหรับมะละกอต้นเตี้ยก็1.50 เมตรปลูกได้นะครับใบเขามาชนกันพอดีแต่ถ้าเป็นต้นสูงต้นใหญ่ผมแนะนำ3 เมตร 2-3 เมตรเพราะว่าต้นเขาสูงนะครับน่าจะ 2-3 เมตรหลักถึง3 เมตรได้เลยนะถ้าต้นสูงต้นใหญ่ แต่ที่สวนผมคือมะละกอที่สวนคือเตี้ยชุมแพทั้งหมดเลยผมปลูกต้นเตี้ยทั้งหมดไม่มีมะละกอต้นสูงถ้ามีผมตัดทิ้งเลยนะครับ สาเหตุเพราะว่ากลัวมันกลายพันธุ์นะครับเดี๋ยวแมลงมาผสมเกสร บินไปเกาะต้นสูงมาเกาะต้นเตี้ยเกาะต้นเตี้ยไปเกาะต้นสูงแล้วมันจะกลายพันธุ์เวลาออกลูกมาได้เมล็ดเมล็ดมันจะไม่แข็งแรงแล้วมันจะ มีหลุดต้นสูงมาด้วยนะครับเพราะนั้น ผมก็เลยแก้ปัญหาว่าไม่ปลูกต้นสูงเลยที่สวนสังเกตผมไม่มีเพื่อนบ้านเลยนะเพื่อนบ้านไม่มีปลูกมะละกอใกล้ๆแถวนี้ ซึ่งมันก็เป็นโชคดีของเราด้วยว่า มีเราสวนเดียวที่ปลูกมะละกอเตี้ยชุมแพเพราะนั้นโอกาสที่ได้เมล็ดออกมาแล้วมันจะกลายพันธุ์ก็ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ยังมั่นใจอยู่ว่าเมล็ดพันธุ์ที่สวนสำหรับมะละกอ ต้นเตี้ยชุมแพเนี่ย มีโอกาสกลายพันธุ์น้อยมากนะครับ ผม สังเกตจากที่ผมเอามาหว่านเองอะไรพวกนี้ก็มีต้นสูงหลุดขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะ ไม่ได้หลุดเยอะไม่ได้อะไรนะครับถ้ามีต้นสูงหลุดมาไม่ใช่ว่าเราไปเอาเมล็ดพันธุ์ต้นใหญ่ต้นอื่นมาใส่นะไม่ใช่นะครับมันก็มีโอกาสกลายพันธุ์อันนี้บอก คุณผู้ชมให้เข้าใจก่อนนะครับว่าลูกค้าที่สั่งเมล็ดพันธุ์ไปหว่านเนี่ยก็ได้เข้าใจว่ามันมีโอกาสกลายพันธุ์แต่มันก็ผมก็ยังมั่นใจว่าที่สวนมีโอกาสกลายพันธุ์น้อยนะครับเพราะว่า ไม่ได้ปลูกต้นสูงต้นใหญ่เลยสังเกตผมพาเดินเลาะสวนเนี่ย ที่สวนผมไม่มีมะละกอต้นสูงเลยนะครับ ก็มีแต่ต้นเตี้ยๆแบบนี้นะฮะ นะ ก็มีต้นเตี้ยแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับแบบนี้ทั้งหมดเลยนะ แล้วทีนี้ ต้นกล้า ก็เหลือไม่ได้เยอะแล้วนะครับ ต้นกล้าที่มันแข็งแรงพร้อมส่งเนี่ย เหลือเท่านี้เลยนะไม่ได้เยอะแล้วลูกค้าสั่งมา คนละ6ต้น12ต้น30ต้น100ต้น นะเหลือเท่านี้ ผมก็จะปลูกลงสวนไปเรื่อยๆนี่ก็แทบจะหมดแล้วก็อีกล็อตหนึ่งที่กำลังจะโตก็น่าจะประมาณ2สัปดาห์นะครับ2สัปดาห์อีก 2-3 พันต้น 2-3 พัน 2-3 พัน 2-3 พันประมาณนี้ประมาณ 2-3 พันต้นก็ อีกแค่2สัปดาห์ ก็ ประมาณ2สัปดาห์เขาถึงจะโตเต็มวัยแล้วถึงจะโตเท่าตัวนี้ นะครับ อย่างท้ายสวนที่ผมพาเดินไปตรงนั้นก็ยังไม่ได้ปลูกก็ปลูกแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวไปนี่ เหลือโค้งไปนี่โค้งมานี่โค้งมานี่ ก็ หมดไปอีก 200-300 ต้นน่าจะได้อยู่เพราะมันมี3แถวอยู่นะครับโซนนี้ นะครับก็จะปลูกไปลักษณะนี้ ก็น่าจะปลูกเพิ่มได้เรื่อยๆอยู่นะ มะละกอเตี้ยชุมแพได้รับความนิยมมากเลย นะต้นเล็กๆนะต้นกล้าเล็กๆแบบนี้นะครับ มันถ้าเป็นต้นพันธุ์อื่นเนี่ยเขาจะสูงขนาดนี้แหละนะคืบมือแล้วถ้าต้นกล้าเท่านี้แต่ของผมยังต้นเล็กอยู่ เพราะว่ามันเตี้ยมาโดยสายพันธุ์นะครับ นะฮะ ก็ เดี๋ยวบอกไอเดียนิดเดียวส่งท้ายคือ แต่ก่อนขายมะละกอได้โลละ10 บาท นะกิโลหนึ่งขายเป็นลูกลูกสุกก็ได้10 บาทถึง40 บาทต่อลูกนะครับไม่เกินนี้นะครับลูกสวยๆก็ได้40เล็กๆลงมาก็ได้30 20แล้วก็10 บาทลูกขี้เหร่หน่อย ลูกขี้เหร่หน่อยก็เป็นของฟรีแถมไปไม่มีใครเอาเขามาซื้อที่สวนเขามาเลือกแบบนี้เลยมาเลือกเอาเองเลยนะฮะที่สวน พ่อค้าแม่ค้าไปขายต่อที่ตลาด ทุกวันนี้ครับขายเมล็ดพันธุ์เนี่ยอย่างลูกเท่านี้ น่าจะมีประมาณ400เมล็ด ลูกใหญ่มากนะดูสังเกตมือผมเนี่ย ใหญ่เท่านี้น่าจะประมาณ400เผลอๆ500เมล็ดก็ได้กำไรลูกละ400 บาทนะครับลูกละ400 บาท เห็นไหมไอเดีย เปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนวิธีการนะครับ ปรับวิธีการเปลี่ยนวิธีคิด มันก็มีรายได้เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ได้กำไรพอสมควรนะแล้วก็วันๆแต่ละวันเนี่ยแฟนก็มาเดินชมสวนมาวันนี้นั่งรถมานะครับ ว่ากันไปนะครับ จะพาน้องไปตัดผมใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพาลูกชายคนเล็กไปตัดผมนี่ลูกชายคนโต ปั่นจักรยานเลาะสวนระวังลงบ่อนะลูกนะอันตรายนะเข้าใจไหม ระวังหน่อยนะลูกนะ โอเคนะคุณผู้ชมนะขอจบคลิปก่อนนะครับเพราะนั้นทุกท่านที่เข้ามาชมที่สวนนะครับในคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับกด Subscribe ให้หน่อยกดติดตามช่อง กดกระดิ่ง หรือ Subscribe นั่นแหละครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็แชร์ไปที่หน้าเฟซหน้า Facebook ให้หน่อยนะครับหน้า Facebook ของท่านให้หน่อยเพื่อที่จะ ให้คนอื่นได้เข้ามาชมด้วยเช่นกันนะครับ นะคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ